อ๋อกด เอฟ หนึ่ง อ๋อโอเคโอเคอ๋อจ้าอ๋อได้ละ เดี๋ยวออกรัดก่อนเด้เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะรัดไม่โกรธพี่นะ พี่อยากเล่นอยากพี่อยากเล่นเกมนี้ดูอะรัด อะไรอ่ะ แล้วจะทำจอเต็มยังไงอ่ะ จอเต็มนี่ป่ะอ๋อ จอเต็ม จอเต็มยังไงวะ
ขวาล่างป่ะครับพี่
ขวาล่างมันเป็นรูปมือถือเนี่ยอ๋อเนี่ย
ไอ้รูปที่มันเป็นขยายอะพี่
เอฟ หนึ่ง แล้วคืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เก็บของกดอะไรวะ แล้วมันจะพากูวิ่งไปไหนอ่ะ อ๋อ แล้วมันพากูวิ่งไปไหนวะ อ่ะหายละ แล้วตอนเวลาเราจะล็อกหัวเราจะล็อกยังไงอ่ะเวลายิงอ่ะ แบบว่าวิ่งมาแล้วก็ยิงล็อกเลยโอ้จบจบจบอะไรประมาณนั้น โอ้ ก็ดูดี เออก็ดีว่ะ เออก็ดีเหมือนกันนะนะ ปั๊มยากดอีหยัง เออเดินไปเก็บของให้เลยอ่ะ แล้วกดดูกระเป๋ากดตัวอะไรอ่ะ ปั๊มยากดตัวอะไรนี่ แท็บกดกดแท็บไม่ได้ผมกดแท็บไม่ได้ แท็บกดไม่ได้อ่ะ กดห้ากดไม่ได้ มันมีปรับภาพให้มันสูงกว่านี้มั้ยนะมั้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สัตว์เอ้ยทำไมใจร้ายกูขนาดนี้นะ ทำไมเมาส์มันลากช้างอยู่วะเนี่ย เฮ้ยมันดีว่ะ มันดีนะเนี่ย ถ้ามันวิ่งได้แค่นี้วะ วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอวะ แล้วปั๊มยากกว่าตัวเหี้ยอะไรน่ะ เก้าเก้าสิบสิบเอ็ด เฮ้ยเกาะ อืมใส่เกาะละ เอาเดสัตว์หนึ่งแม็กหนึ่งคนอ่ะก็มาเดน้อง เฮ้ยตาค่าไงวะ โอ้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์แล้วหนึ่ง เว้ย มันมั่วตัวว่าตั้งชื่อ อาลีเบิร์ด ทีวี
ผมอยู่ไดมอนด์ไอวีมาแบกหน่อยครับ
ร้องแบกไอ้เหี้ยยังเล่นไม่เป็นเลย รีเบิร์ด ชาแนล เออตั้งได้เว้ย แป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไงตั้งค่าอยู่นี่ High High Shadow Off ภาษาไทย Play เมาส์มันยังช้าไปนิดนึง ก็เร็วไปบางทีอะ ตอนนี้เล่นเป็นละ ตอนนี้จะไม่เหมือนตาที่แล้ว วี เอส ว่ะ ชนะละ เอ้า เอ้าทำไมเมาส์กูขยับไม่ได้แล้วล่ะ ปะควยนี่ ทำไมกดหัวลงไม่ค่อยได้วะ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย มึงอะไรเรา กูไม่ได้ต้องการให้มึงขยับให้กู แล้วกูจะหยิบเอ กูจะหยิบ เอ เค เฮียยิงอย่างนี้เฮียตายไปสัตว์ห้าวนักเฮียห้าวนักก็ตายซะ แล้วจะตั้งโลกกับตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันอยู่ดีมันล็อก บางทีแม่งก็ไม่ล็อกวะ กูยิงเองก็ได้มั้งเอาจริงๆอะ ไม่จำเป็นต้องล็อกให้เลยนะ ถ้ามึงล็อกแล้วมั่วขนาดเนี้ย เออ มันก็ อย่าร้องว่าเคเลยผมไม่ได้ยิงด้วยเองเองเลยครับผมแค่คลิกเมาส์แล้วกดคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่าร้องว่าเคเลยไอ้เหี้ย ผมแค่จับเมาส์แล้วคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างเดียว จะร้องกันทำไมวะ เอ้าเนี่ยกูจะเริ่มร้องละ พี่ควบคุมปืนได้ไงปืนไม่ดีดเลยไม่ผมแค่กดเล็งเป้าแล้วครับแล้วก็กดคลิกซ้ายยิงอย่างเดียว ผมยังไม่รู้แม้จะแม้กระทั่งปั๊มยาเลยครับ ว่ามันปั๊มยายังไง ปั๊มเมดคิดยังไงวะ กดแท็บกดที่อะไรไม่ได้เลย กด E R T E E F G D H A A แท็บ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  แท็บ นี่คือวิ่งเหรอวะ อ๋อ นี่คือวิ่ง ชิปค้างคือวิ่ง กดชิป O เหรอ O ไม่ได้ ชิปคือวิ่ง กดสี่ อ๋อ โอ้จ้ะ แล้วมันจะตั้งโล่ยังไงครับ ผมเห็นคนอื่นเขาตั้งโล่กันได้ ผมไม่เห็นตั้งได้เลย พวกนี้มันบอทเปล่าวะ หรือเป็นคนเล่นจริง
ไม่น่าไม่น่าเหลือ
ๆ มันเหมือนออกมาให้เรายิงเล่นเลยอะ น่าจะบอทเลยอะ คนปกติมันไม่คงเล่นแบบนี้หรอกมั้ง เฮ้ย แรกๆเขาอาจจะทำให้เราชนะก็ได้ครับอาจดูเล่นง่ายๆแต่หลังๆก็เจอคนเก่งๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่านะ แรกๆเราอาจจะชนะเว้ยเขาจะอ่อยเหยื่อก่อน หลังๆเราก็จะแพ้รัวๆเชี่ยอะไรนั่นอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอะไรอ่ะ ซอมบี้เฮีย เฮียคนเหรอวะ ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ ฮะ เกมนี้มันทำให้ผมดูแบบเทพอะยิงยี่สิบสี่คิวอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้เราดูหล่อไปขนาดไหนเนี่ย เห็นไหมพอกูยิงแบบนี้ปุ๊บคนคนก็จะชมกูกูพี่ก็โหดเกินพี่ก็โหดเกินที่ไหนได้กูยังไม่ทำเฮียอะไรยังไม่โดนยิงสักนัดเลย เฮ้ย เอาจริงเดี๋ยว เหี้ยกว่าจะตายสัตว์ แม่งล็อกทำเฮียอะไรวะกูยิงเองก็ได้ไหม ตั้งไม่ต้องให้มันล็อกได้ไหมวะ เฮ้ย จะวิ่งไปไหนอ่ะพี่ พี่วิ่งไปไหนอะครับ